สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าสอนแพทย์ให้เพื่อนๆดูอะไรนี่ ส้มตอนส้มตอน ส้มตอนทำกันเป็นกระป๋องเลย นี่เพื่อนๆชิ้นใหญ่ๆ ส้มตอนส้มตอน เดี๋ยวสาวแพทย์จะไปทอดเพื่อนๆ ไปทอดแก้มน้ำแดง โอ้ยกำลังเปรี้ยวเพื่อนๆอุ้ยแกงก็อร่อยนะเนี่ยแกงใส่นงใส่เนื้อเนาะ เนี่ย สามแพทย์จะไปทอดเพื่อนๆ แกงใส่หน่อไม้ดองคงจะอร่อยนะดูเลยเนี่ย เดี๋ยว จะเอาไปทอดสักหน่อย จะเอาไปทอดแล้วก็เอาไปกินกับ น้ำแดง <laughs> ทอดไม่เยอะหรอกเพื่อนๆทอดกินมื้อเดียว เดี๋ยวถ้ามันเปรี้ยวเนี่ยเดี๋ยวต้อง เอาไปไว้ที่ไหนเอาไปไว้บาคอน อากาศช่วงนี้มันก็ร้อนอยู่นะ เอาไว้ที่บาคอนหมายถึงไว้ที่นอกชานบ้าน มันจะได้ไม่เปรี้ยวเยอะ อากาศเย็นๆเนาะ เนี่ย กินกับข้าวสวยนี่แหละเพื่อนๆถามแพ้วอ่ะ เป็นถังเลยไหมเห็นไหมเพื่อนๆเล่นกันเป็นถังไปเลยเนี่ย ค่ะเดี๋ยวสามแพ้จะไปทอดจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมากินข้าวกับสาวแพ้วกันมา นี่ชีวิตหลังเลิกงานเรากินกับอะไร มีผัก ส้ม เขาเรียกอะไรอ่ะ แหนมชิ้นเขาเรียกแหนมต่อนอะไรแหนม เปิดไฟแล้วไฟมันวิ่ง เดี๋ยวแป๊บนะคะ เปิดไฟดวงสว่างก็วิ่งเป็นลูกน้ำเลยวิ่ง เพื่อนๆวิ่งเป็นลูกน้ำเลย ส้มตนส้มตน แหนมแหละเขาเรียกแหนมอะนะ ถามแม่ว่าเอาผักเอาหญ้ามากินมื้อเย็น <laughs> กินผักไม่ได้กินหญ้านะเพื่อนๆ <laughs> พริก กินข้าวนิดนึง ไมโครเวฟก็เสียเพื่อนๆเอ้ย ไม่รู้แต่เนาะเพื่อนๆเนาะไม่เห็นเนาะ ผักก็จะเหี่ยวหมดแล้วลืมเพื่อนๆ เราแม้วุ่นวายวุ่นวายอยู่กับสามีแต่แม่ก็เลยลืมผักเนาะ คุณฝาเขาไอ้เนี่ย ที่นี่เขาเรียกโน้ตฟันนะบ้านเราเขาเรียกอะไร กินแค่นี้หมดแหนม พริกแก้มผัก นี่ไง มีส้มต่อนก็อร่อยแล้วเมื่อ ผักชีใบเลื่อย กระเจี๊ยบดิบ แหนมอร่อยไหมเพื่อน เปรี้ยวกำลังดี ไส้ยังไม่ดำ สาวแพ้ไม่ได้ทำเองหรอกนะ แหนมเนี่ย พี่คนเราแกทำแล้วแกก็มาขายสาวแพ้ว เราไม่เคยทำหรอกแหนมเนี่ยแหนมชิ้นแฮมกระแดมกระดูกอยู่ ผักเนี่ยมันผักลาบทั้งนั้นเลยนะเนี่ย สามแพ้ไม่มีเวลาทำมั้ง สารแหน่ สามแพ้กินไปเรื่อยเปื่อย เป็นยาหมด อยู่ต่างประเทศพริกเม็ดหนึ่งเห็นไหมตรงปลายมันเน่าเราหักทิ้งได้เหลือมันเราไม่ทิ้งนะ อยู่เมืองไทยเราเห็นพริกเน่าก็เก็บทิ้งนะใช่ไหมนี่ครึ่งเม็ดเราก็หักเอาไว้ ของแพงหากินยาก ผักชีใบเลื่อย ก็มี เก็บเอาไว้ทำลาบกินดินฝ่ามั้ง ชีใบเลื่อยเนี่ย แหนมอร่อย ผักหญ้ามาหลายวันแล้วเพื่อนๆไม่มีเวลากิน <coughs> สามีสามแพ้วก็ แกเข้าโรงพยาบาลนะ สามแพ้วก็วุ่นวายกับชีวิตตัวเองเลยกัน <laughs> วุ่นวายกับชีวิตตัวเอง ผักอะไรก็กินกินเถอะเพื่อนๆหลับตากินไป มันเป็นยาหมดนะ ผักทุกชนิด ผักที่มีกลิ่นฉุน บางคนกินผักไม่เป็นเนาะ กินผักอายุยืน อยากจะกินส้มตำแต่มันดึกแล้ว มะกอกก็มีอะไรก็มี กินอย่างเงี้ยมันไม่อ้วนเพื่อนๆนะเราไปกินต้มตำมันมีหลายๆเรื่องกินเยอะ เยิ้มๆทอด กับพริกกับพริก สาระแหน่ผักชีจับกินเข้าไป ชิ้นใหญ่เกิน มองเหมือนไม่ค่อยเห็นชัดนะ เปิดไฟลงใหญ่แล้วมันสว่างแต่มันวิ่ง ใครมาเยี่ยมช่องสามมันแพ้วไม่ค่อยมีสาระ เนาะ ทำกับข้าวกินตามสไตล์สามแพ้ว สามแพ้วทำคลิปไม่ได้ไปตามกระแสใครเนาะ มีอะไรก็ทำไป มันคือชีวิตประจำวันของเรา การกินการอยู่ก็เหมือนเดิม เราเคยอยู่เมืองไทยเรากินยังไงเราอยู่นี่เราก็กิน มัน คนเคยกินไม่ได้กินก็ตายอ่ะอาหารไทยอ่ะ กินไปเมาไปคลิปยาว ข้าวนิดเดียวกินไม่เยอะ อิ่มอร่อย น้ำแดงตั้งอยู่ใกล้ไกล สาวท่านผู้ชมเพื่อนกิน ส้มต่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนบ๊ายบายจ้า